ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยเนาะ งวดประจำวันที่ 24 พฤษภาคม 68 เนาะ งวดที่ผ่านมานะครับ 23 พฤษภาคมนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็มา 1 คู่เนาะ 1 คู่ 1 นอยนะครับ ก็จะมีนอยเฉพาะกิจนะครับ บนเนาะ มาบน 03 นะครับ ส่วนตัวเลขที่มีในตารางนะครับ แต่ลุงไม่ดึงมาวางนี่ก็มาอยู่ 3 คู่เนาะ ก็จะมีนอยเฉพาะกิจนะครับ มาล่าง 16 นะครับ นอยพิเศษมาล่าง 02 นะครับ แล้วก็นอย VIP นะครับ มาบน 72 นะครับ ส่วนหลักร้อยที่ลุงให้ไปก็มา 1 ตัวเนาะ มานอย VIP นะครับ ก็คือ 5 นะครับ ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนาะ หรือว่านำตัวเลขที่ไปวางในชุดที่ชอบเนาะ ก็อาจจะได้ 3 ตัวไปด้วยเนาะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 24 พฤษภาคม 68 ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 24 พฤษภาคม 68 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนาะ แถวที่ 1 นะครับ ได้ 6 นะครับ ได้ 6 เนาะ แถวที่ 2 ได้ 2 นะครับ แถวที่ 3 ได้ 8 นะครับ แล้วก็แถวที่ 4 ได้ 3 นะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ 1 นะครับ ที่จะลงในตารางซ้ายขวานะ 6 6 แล้วก็ 7 นะครับ ฝั่งนี้เป็น 5 เนาะ 2 2 แล้วก็ 3 นะครับ ฝั่งนี้เป็น 1 แถวที่ 3 8 แล้วก็ 9 ฝั่งนี้เป็น 7 แถวที่ 4 3 แล้วก็ 4 เนาะ ตัวนี้ก็เป็น 2 นะครับ ก็ได้มาครบเนาะ 12 ช่องนะครับ ต่อไปก็มาหาเลขเด็ดเลขรองนะครับ ซึ่งเลขเด็ดเลขรองครับลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางนะครับ ที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเนาะ งวดประจำวันที่ 24 พฤษภาคมนะครับ ลุงตั่นให้เด่น 2 รอง 9 เนาะ <coughs> พี่น้อง FC ชอบ 2 รูด 2 ชอบ 9 รูด 9 นะครับ ทีนี้ก็มาดูชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัว ลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์เนาะ จับคู่วางเป็นชุด 2 ตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ โดยจะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ เริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับ ก็คือ 19 21 เนาะ 27 28 29 นะครับ แถวต่อมาก็คือ 36 39 51 74 แล้วก็ 83 นะครับ ก็ได้มาเนาะ 10 ชุด 10 คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ เมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะ โดยจะใช้ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับ ซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางเนาะ ก็คือประมาณ 5 คู่นะครับ คู่แรกนะครับ ลุงตั่นมองไปที่แถวที่ <coughs> 3 ที่ 4 แถวที่ 2 ที่ 3 นะครับ เป็นคู่ซ้ายไปขวาลักษณะนี้เนาะ ก็คือ 19 นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ แถวที่ 1 ที่ 2 นะครับ เป็นคู่ <coughs> ตรงกลางเยื้องไปขวาลักษณะนี้เนาะ ก็คือ 27 นะครับ แล้วก็มาแถวที่ 3 ที่ 4 เนาะ เป็นคู่ซ้ายเยื้องไปตรงกลางลักษณะนี้นะครับ ก็คือ 28 นะครับ แล้วก็แถวที่ 2 ที่ 3 เนาะ เป็นคู่ตรงกลางเยื้องมาขวาเนาะ 29 นะครับ อีกหนึ่งคู่เนาะ เป็นแถวที่ 3 ที่ 4 นะครับ เป็นคู่ตรงกลางเยื้องไปขวาเหมือนกันนะครับ ก็คือ 39 ก็ได้มาครบเนาะ 5 คู่นะครับ จาก 10 คู่ ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ ก็คือตัวที่มามากกว่า 1 ครั้งเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะ แต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มา 1 ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ลุ้น 3 ตัวก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบชุด 2 ตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น 3 ตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่ 24 พฤษภาคม 68 นะครับ ลุงตั่นให้ 1 1 กับ 7 นะครับ เป็นหลักร้อย พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ก็ผลลัพธ์ในตารางเนาะ ในรอบนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่เหมือนกันเนาะ อาจจะใกล้เคียงกัน แต่ก็ตัวแทรกเนาะ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะห่างเนาะ ก็เลยเวลาวางตัวเลขครบทุกตารางเนี่ย ก็จะไม่เห็นแถวไหนที่สัมพันธ์กันเนาะ ก็เลยวางแบบทั่วไปเนาะ จะไม่มีเบิ้ลให้เห็นนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ